สวัสดีครับวันนี้พามาดูบ้านน็อคดาวน์นะครับ วันนี้ก็จะมาดูในส่วนที่หนึ่งนะครับ มาทาสีนะครับ นี่ครับแล้วก็มาดูบรรยากาศกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็จะไปลุยกันเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นการกันฝ้านะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะทำฝ้าให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่ก็จะอยู่ในส่วนที่หนึ่งอยู่นะครับ ในการกิ้งฝ้านะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะกิ้งไปเรื่อยๆกันนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับผม ต่อไปเราก็จะมายิงซิลิโคนรอนะครับผม นี่นะครับ ยิงใต้ฝานะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูนะครับ ยิงให้มันเนียบขึ้นนะครับ จะได้สวยๆนะครับ พอยิงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะไม่เห็นรูนะครับ ก็จะสวยขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ